ตรชนกเพชรวิเชียร กราบภาวะรับใจกับทุกท่าน ด้านหน้าเวที ทางนี้ออกกันหลายชีวิต ติดตามด้วยนางเอกน้องพลอยพรทิพย์ พร้อมด้วยน้องสุดาเด็กลาภ น้องตองเพชรนันดา พร้อมด้วยครูนุ่น พี่สาวดาวร้ายพงพัฒน์ พร้อมด้วยน้องแนน และก็น้องตองครับ
ชายองค์หญิง สวย ที่สุด มาอยู่ที่ อุทยานชมดอกไม้ ไพศาล กำลังบานเต็มสวน มองดูดอกเฟื่องฟ้า ห้อยระยา กันยา มะลิก็เลย เป็น
กำลังทำอยู่ค่ะพอดีพี่
ลา ว
ลืมปิดเดี๋ยวกำลังเปิดเครื่องอยู่จ้ะสักครู่จ้า
ดูดอกขา ว งามล้วน มองดอกกุหลาบในอุทยานหลวงหัวใจก็ห่วงโหยหา ดอกไม้งาม ต่างๆนานา ช่วยกลิ่นมาหา หอมหวน ทั้งดอกดาวเรือง เฟื่องฟ้า ดูงามตา สวยสุด อีกทั้งดอกสายหยด ดูสวยสุด ทุกส่วน ฉันแม่นม คนหนึ่ง จะขอ พึ่ง พระบ รมี ด้วยความเมตตา อารี ฉันทำหน้าที่ครบถ้วน มีความซื่อสัตย์ แน่วแน่ไม่ผันแปร เรรวน
ขอบใจนะจ๊ะ
ผมจะถวายบังคมทุกพระองค์เลยเพคะ
ถวายบังคม ถวายบังคมเพคะของนาง
เจริญสุขเถิดจากทุกๆคน หญิงเรือพีพร น้องหญิงเดือนเพ็ญ หญิงทั้งสองคนน่ะเป็นพระราชธิดาของเสด็จพ่อพรพรหมไม่ว่าหญิงทั้งสองต้องการสิ่งใดเสด็จพ่อและเสด็จแม่ก็หาให้ทุกสิ่งอย่าง
เรื่องนี้มันฉันทราบดีเพคะแต่ใช่เพคะ
ใช่เพคะ
แต่องค์หญิงเพคะ
ว่าอย่างไง
ผมฉันกำลังจะบอกองค์หญิงว่าเออตอนนี้เวลาไม่ได้แล้วจะต้องขึ้นเฝ้าแล้วผมฉันจะต้องไปกราบ